Welcome BACK The Auto Garage Pro วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในโลกยุคปัจจุบัน Bell V 280 Valor หรือที่รู้จักกันในรหัส MV 75 ซึ่งถือเป็นการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์แนวใหม่ ที่ผสมผสานความเร็วของเครื่องบินปีกตรึงเข้ากับความคล่องตัวของเฮลิคอปเตอร์ โดยในปี 2026 นี้ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพสหรัฐอเมริกา และยังถูกใช้เป็นต้นแบบในการปฏิรูปการบินทหารทั่วโลก Bell V 280 Valor ได้รับการออกแบบมาเพื่อแทนที่เฮลิคอปเตอร์รุ่น 60 Black Hawk ที่ใช้งานมาอย่างยาวนานความโดดเด่น ที่แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปคือการใช้ระบบปีกหมุนแบบ tilt rotor ทำให้มันสามารถบินขึ้นและลงในแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่เมื่ออยู่ในอากาศก็สามารถปรับมุมใบพัด เพื่อทำงานแบบเครื่องบิน ทำให้ได้ทั้งความเร็วและระยะทางที่มากกว่าเดิม ในแง่ของสมรรถนะ Bell V 280 มีความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 520 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปเกือบ 2 เท่าการออกแบบนี้ทำให้มันสามารถเข้าถึงพื้นที่รบ หรือจุดยุทธศาสตร์ได้รวดเร็วกว่าอีก ทั้งยังสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพอากาศปกติ และพื้นที่ทุรกันดารนอกจากนี้ยังมีระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติมถือว่าเหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์หลายรุ่นในยุคเดียวกัน Bell V 280 Valor ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว และระยะทางแต่ยังถูกออกแบบ ให้มีความคล่องตัวสูงสามารถเลี้ยวได้อย่างรวดเร็วมีระบบควบคุมการบินดิจิทัลที่ทันสมัย ใช้งานง่าย และรองรับการบินทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงการบินในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามระบบป้องกันภัย ก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วนเช่นเซ็นเซอร์ตรวจจับขีปนาวุธ ระบบสื่อสารเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์และระบบควบคุมการรบอัตโนมัติ ที่ช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจได้แม่นยำยิ่งขึ้น ในด้านการบรรทุก Bell V 280 สามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 14 นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ครบชุด หรือสามารถดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นลำเลียงสิ่งของ และเวอร์ชั่นติดอาวุธก็ได้จุดนี้ทำให้มันกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นสูงไม่ว่าจะใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งกู้ภัย หรือแม้กระทั่งการรบโจมตีโดยตรง เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ Bell V 280 ได้รับการพัฒนามาอย่างดีตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทน ต่อแรงกระแทก และการยิงบางประเภทระบบเครื่องยนต์มีความเสถียรสูง และถูกออกแบบ ให้ทำงานได้แม้ในสภาพที่มีความเสียหายบางส่วน นอกจากนี้การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นกว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นก่อนๆ ช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มอัตราการพร้อมใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดโลก เช่น SIKORSKYBOEING Defiant X จะเห็นว่า Bell V 280 มีความได้เปรียบในเรื่องความเร็ว และระยะทางขณะที่ Defiant X อาจเด่นในเรื่องความคล่องตัวใกล้พื้นดิน แต่หากพูดถึงการปฏิบัติการในพื้นที่กว้าง และต้องการเข้าถึงเป้าหมายรวดเร็ว Bell V 280 ถือว่าตอบโจทย์มากกว่า ในมุมมองของกองทัพอเมริกา BV 280 คือการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะมันสามารถทำหน้าที่แทน Black Hawk ได้อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กองทัพใช้ยุทธวิธีใหม่ๆ ได้มากขึ้น เช่น การเคลื่อนกำลังพลรวดเร็วระยะไกล หรือการโจมตีเชิงลึก โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินขนาดใหญ่ สำหรับเรื่องราคา BV 280 Valor ในปี 2026 มีมูลค่าต่อเครื่อง โดยประมาณอยู่ที่ 80-90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคานี้ถือว่าสูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป แต่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับเพราะมันให้ได้ทั้งความเร็วความปลอดภัย และความยืดหยุ่นในเครื่องเดียว นอกจากนี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการปฏิบัติการในระยะยาว เนื่องจากสามารถทำหน้าที่ได้หลายแบบ โดยไม่ต้องจัดหาหลายรุ่น สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ว่า BV 280 จะถูกพัฒนาโดยกองทัพสหรัฐ แต่หลายประเทศก็เริ่มให้ความสนใจรวมถึงพันธมิตรนาโตที่มองว่ารุ่นนี้อาจเป็นกำลังสำคัญในอนาคต หากถูกผลิตในจำนวนมากราคาต่อเครื่องก็อาจลดลงทำให้สามารถจัดซื้อได้ในวงกว้าง อีกประเด็นที่ต้องพูดถึงคือเทคโนโลยีด้านการเชื่อมต่อข้อมูล BV 280 มีระบบที่สามารถเชื่อมโยงกับเครือข่าย การรบสมัยใหม่ของกองทัพสหรัฐทำให้ข้อมูลการรบทั้งหมดถูกแชร์ได้แบบเรียลไทม์ทั้งระหว่างเฮลิคอปเตอร์เองและกับหน่วยรบอื่นๆ เช่นเครื่องบินรบ F-35 หรือโดรนขั้นสูงสิ่งนี้ทำให้การทำงานเป็นทีมในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงสุด ในภาพรวม BV 280 Valor หรือ MV 75 ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่เป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของการบินทหารในศตวรรษที่ 21 มันผสมผสานความเร็วของเครื่องบินเข้ากับความยืดหยุ่นของเฮลิคอปเตอร์ และยังมาพร้อมความสามารถหลากหลายที่ตอบโจทย์แทบทุกภารกิจ สำหรับผู้ที่สนใจด้านการบินและการทหาร BV 280 ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะในอนาคตเราอาจเห็นมันถูกนำไปใช้ในหลายประเทศ และอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเฮลิคอปเตอร์รบทั่วโลก นี่คือทั้งหมดของรีวิว BV 280 Valor ในปี 2026 ที่เราได้นำเสนอให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น หากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไปจาก The Auto Garage Pro